เคยสงสัยกันไหมครับว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ในห้องแต่งตัวของสโมสรฟุตบอลระดับท็อปๆของโลกทำไมช่วงหลังๆ เราถึงได้เห็นข่าวความขัดแย้งระหว่างโค้ชกับบอร์ดบริหารออกมาบ่อยขึ้นอย่างน่าตกใจเลย ปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ ในโครงสร้างอำนาจของโลกฟุตบอลสมัยใหม่เลยล่ะครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความขัดแย้งข้างสนามที่ต้องบอกว่าร้อนระอุที่สุดครั้งหนึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาเลยดีกว่า ซึ่งเคสเนี้ยเนี่ยถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่สะท้อนปัญหาทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ คนทำงานกลับโดนเบื้องบนทอดทิ้ง โอ้โห นี่คือคำพูดที่ต้องบอกว่าทรงพลังและดุเดือดมากๆเลยนะคะ จากปากของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ กุนซือของคริสตัลพาเลสที่ออกมาปกป้องทีมของเขาแบบไม่กลัวใครหน้าไหนเลย การที่เขาออกมาพูดใส่บอร์ดบริหารตรงๆ แบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่ารอยร้าวมันลึกเกินกว่าจะปะติดปะต่อกันได้แล้ว แต่ว่าเรื่องราวทำนองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเขาแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ คือมันไม่ใช่แค่กลาสเนอร์นะสิครับ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย เอนโซ มาเรสกาที่ตอนนั้นอยู่กับเลสเตอร์ รูเบน อโมริมที่สปอร์ติ้งลิสบอน หรือแม้กระทั่งคนที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ อย่างชาบิอลอนโซที่เลเวอร์คูเซนก็มีข่าวความตึงเครียดกับสโมสรออกมาเหมือนกัน ในเรื่องของทิศทางและอำนาจการตัดสินใจต่างๆ นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะครับ แต่มันคือเทรนด์ที่กำลังชี้ให้เห็นชัดๆ เลยว่าบทบาทของคนคุมทีมกำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลย แล้วต้นตอของปัญหานี้มันคืออะไรกันแน่ เพื่อที่จะทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ เราจะไปฟังมุมมองจากหนึ่งในคนที่คร่ำหวอดกับตำแหน่งนี้มาอย่างยาวนาน นั่นก็คือแกเรต เซาท์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเขาได้ให้กรอบความคิดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เซาเกตชี้ให้เห็นเลยครับว่าการที่อำนาจของผู้จัดการทีมมันค่อยๆ หายไปเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆนะครับ ไม่ใช่เพิ่งมาเกิด แต่ว่ามันสะสมมานานหลายปีแล้ว มันคือการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างของบทบาทและอำนาจของคนที่เป็นคนคุมทีมฟุตบอลไปเลย สไลด์นี้สรุปหัวใจของปัญหาได้ดีมากเลยครับ ลองดูความแตกต่างกันนะครับ ผู้จัดการทีมหรือ manager ในยุคก่อนเนี่ย เปรียบไปก็เหมือนกัปตันเรือเลยครับ คือมีอำนาจตัดสินใจทุกอย่างเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่จะซื้อใคร จะขายใคร วางแผนระยะยาว แต่พอมาเป็นเฮดโค้ชในยุคปัจจุบัน บทบาทมันเปลี่ยนไปครับ กลายเป็นเหมือนกัปตันหนาที่เชี่ยวชาญเรื่องแท็กติกในสนามมากๆ แต่สุดท้ายก็ต้องคอยรับคำสั่งจากคนที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาอีกทีหนึ่ง พอเห็นภาพว่าบทบาทมันเปลี่ยนไปแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนขั้วอำนาจครั้งใหญ่นี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาสำรวจปัจจัยสำคัญที่ทำให้สโมสรฟุตบอลยุคใหม่ ต้องปรับโครงสร้างองค์กรกันครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการเกิดขึ้นของตำแหน่งที่เรียกว่าผู้อำนวยการกีฬาหรือ Sport Team Director นี่แหละครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เข้ามาเพื่อดูแลแผนงานฟุตบอลในระยะยาวของสโมสรโดยเฉพาะ และที่สำคัญคือมีอำนาจอยู่เหนือ Head Coach ด้วย แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็มีเหตุผลของมันนะครับ ในมุมของสโมสรเนี่ย พวกเขาต้องการสร้างความมั่นคงในระยะยาว ที่มันจะไม่พังลงไปพร้อมๆ กับโค้ชแค่คนเดียว แล้วก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง มาดูแลงานที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครือข่ายแมวมองทั่วโลก การเจรจาสัญญาที่ซับซ้อน หรือการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกต่างๆ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็เป็นงานที่เยอะเกินกว่าที่คนคนเดียวจะรับไหวแล้วนะครับ แต่ทว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลนี้ กลับสร้างสภาวะที่มันย้อนแย้งแบบสุดๆ ให้กับโค้ชในยุคใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ เซาเกตได้อ้างอิงถึงทฤษฎีที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่ากฎของพาร์คินสัน ซึ่งเขาบอกไว้ว่า งานจะขยายตัวเพื่อเติมเต็มเวลาที่มีอยู่ให้หมดไป พูดง่ายๆก็คือ ถึงแม้ว่าโค้ชจะไม่ต้องไปยุ่งเรื่องการซื้อขายนักเตะแล้ว แต่เวลาว่างที่ได้มานั้นน่ะ มันไม่ได้หายไปไหนครับ มันกลับถูกแทนที่ด้วยภาระงานด้านอื่น ๆ ที่ถาโถมเข้ามาแทนที่จนหมดนั่นเอง นี่แหละครับ คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุด คืออำนาจในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ เนี่ย ถูกลดทอนลงไป แต่ภาระงานโดยรวมกลับเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน และนี่คือความจริงที่โค้ชยุคใหม่ต้องเจอครับ พวกเขาต้องบริหารทีมงานสตาฟที่ใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัว ต้องนั่งดูข้อมูลวิเคราะห์เป็นตั้งๆ เป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วยังต้องแบ่งเวลาไปให้สัมภาษณ์สื่อ ไปร่วมกิจกรรมการตลาดของสโมสรอีกสารพัด เรียกได้ว่าตัวเป็นเกลียว ถูกดึงไปทุกทิศทุกทางเลยครับ เมื่อต้องเจอกับความท้าทายขนาดนี้ แล้วทางออกคืออะไรล่ะ เราจะกลับไปที่แกเรต เซาเกตกันอีกครั้งนะครับ เพื่อไปดูกันว่าเขาปรับตัวและสร้างโมเดลความเป็นผู้นำในยุคใหม่ขึ้นมาได้ยังไง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือประสบการณ์ตรงของเขาเองเลยครับ ตอนที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษเสนอตำแหน่งเฮดโค้ชให้เนี่ย เขาไม่ได้ตอบตกลงทันทีนะครับ แต่เขายืนกรานเลยว่า ขอเปลี่ยนชื่อตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมหรือ manager ให้ได้ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องชื่อเรียกเท่ๆนะครับ แต่มันคือการประกาศจุดยืนเลยว่า เขาต้องการอำนาจในการกำหนดทิศทางของทีมอย่างแท้จริง สำหรับเซาเกตแล้วลำดับความสำคัญมันชัดเจนมากครับ เขาเชื่อว่าต้องเริ่มจากการเป็นผู้นำก่อน เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ สร้างวัฒนธรรมที่ดีในทีม จากนั้นค่อยมาเป็นผู้จัดการ เพื่อบริหารคน บริหารงานให้ทุกอย่างมันราบรื่น และสุดท้ายจริง ๆ ถึงจะเป็นโค้ชที่จะลงไปดูรายละเอียดเรื่องแท็กติกในสนาม พูดง่ายๆก็คือ ต้องสร้างบ้านให้แข็งแรงก่อน ถึงจะมาตกแต่งภายในให้สวยงามได้นั่นเองค่ะ และหัวใจสำคัญของปรัชญานี้ก็ถูกสรุปไว้ในคำพูดนี้เลยครับ นักฟุตบอลไม่ใช่แค่แม่เหล็กบนกระดานแท็กติก ที่เราจะหยิบมาขยับไปมายังไงก็ได้ พวกเขาคือมนุษย์ และการบริหารจัดการความจริงข้อนี้ต่างหาก คือแก่นแท้ของความเป็นผู้นำในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ มันกำลังพาเราไปสู่คำถามใหญ่ที่ว่า แล้วอนาคตของภาวะผู้นำในวงการฟุตบอลเนี่ยกำลังจะเดินไปในทิศทางไหนกันแน่ นี่คือความตึงเครียดที่เป็นแกนกลางของเรื่องทั้งหมดเลยครับ คือโครงสร้างของสโมสรยุคใหม่ที่เหมือนบริษัทเนี่ย มันต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาช่วยกันดูแล แต่ในขณะเดียวกัน ความสำเร็จในสนาม มันกลับเรียกร้องหาผู้นำแค่คนเดียว ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จและเป็นศูนย์รวมจิตใจของทีม และนี่คือคำถามสำคัญที่สโมสรฟุตบอลทั่วโลกต้องหาคำตอบให้ได้ครับว่า ในยุคที่ธุรกิจฟุตบอลมีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ พวกเขาจะเลือกเดินทางไหน จะเดินตามโครงสร้างแบบบริษัทที่ลดทอนอำนาจของคนคุมทีมต่อไป หรือจะกลับไปเดิมพันกับผู้จัดการทีมที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ซึ่งมันอาจจะเป็นได้ทั้งสิ่งที่ล้าสมัยไปแล้ว หรืออาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้จะเป็นตัวกำหนดโฉมหน้าของวงการฟุตบอลในทศวรรษต่อไปอย่างแน่นอนครับ